Go ไปแล้ว พิมมี่เจแปนมายาพิมมี่เจแปนเอ้าล้มไปแล้วแต่หยิบรถขึ้นมาหยิบรถขึ้นมาแล้วไปต่อแล้วเปลี่ยนลำดับกัน เป็นผู้นำเปลี่ยนไปแล้วเจแปนขึ้นมาเป็นที่หนึ่งพิมมี่ที่สองและมายาที่สามมายาแต่มายาก็กดมาได้ติดมายากด กดพิมมี่ไม่ได้ติดแต่ตอนนี้เรามาดูที่หนึ่งกันนะที่หนึ่งเจแปน
เร็วเร็วเร็ว
สาวน้อยผู้มีปีกสาวน้อยผู้มีปีกอ้าวลำดับเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เจแปนอยู่ในลำดับที่หนึ่งนะเจแปนอยู่ในลำดับที่หนึ่ง มายาอยู่ในลำดับที่สองพิมมี่อยู่ในลำดับที่สามเอาเข้าเพียงสองคนเท่านั้นแต่ลำดับที่สาม ยังไปอยู่ในรอบแก้ตัวนะครับเจแปนเข้ามาสู่ครึ่งรอบสุดท้ายเจแปนกำลังเข้าโค้งสุดท้าย มายาตามมาเป็นลำดับที่สองและพิมมี่อยู่ในลำดับที่สามแม้ว่าจะอยู่ในลำดับที่สามยังมีรอบแก้ตัวลำดับที่หนึ่งกับน้องน้องเจแปนนะเข้าเส้นชัยนะครับมายา